สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ มาดูวิธีการ ล้างหัวฉีด อันนี้แก้อาการต้นเขกนะครับต้นเขกเปลี่ยนชุดซ่อมแล้วไม่หายต้นเขกนะอันนี้ต้องรื้อล้างแบบนี้นะครับเนี่ย รื้อล้างแบบนี้เลย อันนี้ก็แกน ล้างทำความสะอาดใหม่หมดนะครับ แล้วก็ชุดซ่อม ตามนี้นะฮะเวลาต้นเขกสามารถซ่อมได้นะฮะ สนใจส่งหัวฉีดมาซ่อมมาติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะประกอบเลย สำหรับเคสนี้นะฮะแก้อาการ มีเสียงเขกอยู่ในเครื่องนะฮะ เปลี่ยนชุดซ่อมแล้วก็ไม่หายเปลี่ยนปั๊มก็ไม่หายไล่ระบบน้ำมันก็ไม่หายนะฮะก็อันนี้อีกหนึ่งสาเหตุนะฮะต้นมีปัญหานะครับ